โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีกันในเว็บนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถกรอกรหัสโค้ดนะครับตามผมได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่หรือว่าคนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ สำหรับรหัสโค้ดที่นำมาแจกวันนี้ก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเป็น VIP SLGD 2นะครับ ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็กดทดสอบได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคแล้วผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับทุกคน เราเปิดแท็บมาเข้าไปที่ บัญชีของเรานะครับ นี่นะครับทุกคนการเช็คตรงนี้เลยนะครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไว้นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับโค้ดวันนี้นะผมอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ